สวัสดีครับ ส่งเครื่องนะครับ วันนี้เป็นเครื่องยนต์อเนกประสงค์มือสอง Honda นะครับ รหัส จี เอ็กซ์ หนึ่งสองศูนย์ นะครับ ตัวนี้ตัวแท้นะครับ จะปั๊มตัวนูนไว้ใต้ถังนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวนูนนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ จะเป็นถังเว้านะครับ เดี๋ยวจะทำการเทสก่อนการจัดส่งนะครับ คาบูเดิมนะครับ ตัวนี้เครื่องเดิมไม่มีแกะนะครับ เปิดสวิตช์เปิดน้ำมันดึงโช้คสตาร์ทได้เลยนะครับ สตาร์ทติดง่ายไม่มีควันนะครับ ตัวนี้จะส่งให้คุณชัยยาพรหมเมืองนะครับ ไปอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ ในการขนส่งนะครับ ผมจะเอาน้ำมันเครื่องและน้ำมันเบนซินออกทั้งหมดเลยนะครับ ลูกค้าต้องไปหาใส่เองข้างหน้านะครับ ตัวนี้จะมีตำหนิ ตรงนี้นะครับ ถังน้ำมันบุบเล็กน้อยไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราจะแพ็คไปให้นะครับ ตัวนี้ถือว่าเดิมนะครับ ท่อเดิมคาบูเดิมนะครับ ไม่มีแกะนะครับ ไม่มีควัน ตามนี้นะครับ สินค้ารับประกันสามเดือนนะครับ สวัสดีครับ